สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ เพิ่ม rate อ่ะแจ้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น Ranger หรือว่าเกียร์อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เปิดกาชากันนะครับ อ่ะเพิ่ม rate นะครับ เป็นแจ็ค แจ็คคู่กับใคร แจ็คกับโลหิงสาอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ เปิดกาชากันนะครับ เพราะว่าบอกไปแล้วว่าผมเนี่ยยังอยากได้แจ็คนะครับในหลาย ไอ ดี เนี่ยอยากได้แจ็คอยู่เหมือนกันนะอ่ะแจ็คเพิ่ม rate กับศิวะอ่ะซึ่งศิวะรีวิวล่าสุดไปแล้วนะครับ หลัง buff เฮ้ยผมว่ามันมันเก่งขึ้นตีหนักขึ้นนะอ่ะเหลือตัวของเฮอร์คิวลิสอ่ะเฮอร์คิวลิสอาจจะรีวิววันพรุ่งนี้นะอ่ะใครดูรอดูนะครับเฮอร์คิวลิสหลัง buff นะครับ อ่ะเพราะว่าวันนี้คิดว่าน่าจะไป งาน Thailand Game Show เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย แว่นแฟนผมว่าพัง แล้วเดี๋ยวเขาขับรถไม่ได้ ผมว่าจะต้องขับรถไป ทำแว่นกับแฟน เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ติดภารกิจตรงนี้นะครับ ก็น่าจะไปงานนะครับใครเจอก็ไปแวะเวียนทักทายกันได้นะเออเผื่อจะไปเจอกันนะครับอ่ะส่วนเกียร์นะ โล่อหิงสานะครับกับขวานนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งใครต้องการเปิดกาชานะครับ ruby หมดตัวกาชาหมดแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับอ่ะร้านลุงมีบริการพิเศษนะถ้าเติม ruby ล้วนๆนะครับคือเติมถูกของร้านลุงเนี่ยมีแค่ iOS เท่านั้น Android ไม่มีนะครับถ้า Android เนี่ยอยากเติมถูกต้องมาเติมด้วย iOS นะครับสอบถามที่ร้านลุงเลยแจ้งรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับเติม ruby รัวๆนะครับเติมเยอะลดเยอะนะอ่าให้ลุงเปิดกาชาได้เลยครับลุงเปิดช่วงนี้มือกำลังแม่นเลยนะเปิด Ranger เปิดเกียร์ครับอ่าเป็น Android อย่าเติมด้วย iOS เติมถูกใช่ไหมก็ให้ลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับ ส่วนแพ็คอื่นๆอันนี้เราสามารถที่จะเติมและกดรับได้เองแต่ถ้าเกิดเป็นพวก Ruby อันนี้ก็ต้องให้นะครับระบบอ่า iOS กดรับก็คือฝากลุงอ่าฝากลุงกดรับ Ruby เอาไว้ให้ได้นะครับซึ่งแพ็กเกจใหม่ล่าสุดอ่าแพ็กเกจตัว reset เก้าดาวนะครับความสามารถเก้าดาวนะครับ อ่าราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทร้านลุงลดเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นอ่ะฉะนั้นรีบไปเติมได้เลยนะเหมือนเป็นแพ็คที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานตอนที่ปิดเซิร์ฟนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจเติมนะครับก็แนะนำนะครับร้านนี้เลยนะลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับบริการพิเศษจากร้านลุงต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะอ่ะก็คือเป็น Android แล้วไปเติมถูกด้วย iOS นั่นเองนะครับอ่ะรีบไปเติมกันได้เลยนะตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะวันนี้เปิดกาชากันนะครับ อ่า สูตรผมมีอยู่สามสูตรอ่ะใช้คำว่าสูตรไปเลยใครจะว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับคือเราใช้คำว่าเป็นความเชื่อคือคนเล่นซีซั่นแรกซีซั่นหนึ่งเนี่ยสูตรเนี้ยเขาใช้กันมาโดยตลอดนะอ่าไปถามคนเก่าๆก็ได้ครับก็คือเวลาเข้าเกมมาแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเขาอ่ามันจะเป็นการสลับหน้าจอหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันจะขึ้นเป็น พื้นหลังมืดๆแล้วก็เป็นตัวละครอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดนิดๆหน่อยๆอันนี้หลังนะ เพราะว่าไอดีหลักเนี่ยผมอ่าได้แจ็คไปแล้วแต่ว่าลองเปิดเผื่อได้เพิ่มเออเผื่อได้เพิ่มทำเป็นเก้าดาวเพิ่มอีกตัว นะครับเพราะว่าไอดีหลักผมเนี่ยได้แจ็คมาเฮ้ยทีมดีขึ้นเยอะนะผมใช้คำว่าดีขึ้นเยอะนะครับสาเหตุเพราะว่าผมต้องการตัว damage ไฟแรงๆหน่อยเอาไปจัดการไม้ซึ่งช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่ะเปิดเกียร์อีกหนึ่งรอบ อ่าส่วนเกียร์ของเดือนหน้าก็เน้นย้ำไปแล้วครับว่าเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นรอบปกติเกียร์นี่ก็น่าจะเป็นพวกอ่า เกียร์กบอ่ะได้พูดถึงเรื่องของไก่ทองใช่ไหมถ้าสมมติเป็นเกียร์ไก่ทอง ไม่แน่เหมือนกัน อันนี้ผมยังไม่รู้นะผมยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเกียร์ไก่ทองเนี่ยมันเป็นเกียร์รอบพิเศษมากๆคือถ้ามันมาขายแบบปีละครั้งจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็จะแบบ ดูแลมากไปหน่อยนะเออผมมองว่าแบบไม่แน่มันอาจจะมีอาจจะแบบปีใหม่อย่างนี้นะ หรืออาจจะครบรอบสิบปีหน้าอาจจะมีเอามาขายอีกก็ได้อ่าซึ่งเกียร์มันแรอาจจะแบบไม่ได้มานะครับฉะนั้นเนี่ยใครรอลุ้นเปิดเกียร์พิเศษจริงๆของเดือนหน้าอาจจะไม่มีอ่าเพราะว่าเป็นรอบปกติก็น่าจะเป็นพวกเกียร์กบแต่เกียร์กบเนี่ยช่องตกแต่งดีอยู่หลายชิ้นนะ แต่ไอ้นี่หลัก ไม่เอาสักชิ้นเลย โอ้โหเปิดอีกดีไหมเนี่ยอ่ะเปิดอีกทีนึงแล้วกัน อยากได้เกียร์ช่องกลางนะไอ้ดีหลักอยากได้แปดดาวครับตกแต่งก็ได้ ตกแต่งนี่ขอเป็นเกียร์กบแปดดาวนะ เออ ตั้งใจว่าจะไม่ได้เปิดเยอะนะ ไอ ดี หลักนะครับ คือเผื่อเดือนหน้ามีอะไรน่าสนใจนะคือเดือนหน้าเนี่ยก็จะเน้นขายแพ็กเกจซะมากกว่า อ่านะครับแล้วก็มีการอัปเดตอันนี้ได้บอกไปแล้ว อ้อยอะไรเนี่ยโอ้โห เราต้องการอยู่จริงๆนี่หว่าใช่ไหม อ๋ออันนี้เกียร์ป้องกัน โอ้โหอ่ะแต่โอเคก็ถือว่าพอได้นะเพราะว่าอ่าเอาไปใส่ให้กับสายว่องไวอ่าให้มันมีความถึกมากขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ผมอาจจะไปใส่ให้แจ็คไหมเนี่ย เออก็ก็พอได้อยู่ เออมันก็คล้ายๆนะเอาจริงเนี่ยมันก็เหมือนเกียร์เจ็ดดาวกบแล้วแหละเพียงแต่ว่า option เนี่ยเดิมเนี่ยช่องกลางส่วนใหญ่จะเป็นของสายพลังอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นว่องไวก็เรียกได้ว่าเอาไปใส่ว่องไวได้ส่วนตรงเขียวๆเนี่ยคือ skill บวกนะอ่ามีน้องๆถามเข้ามาเยอะ skill บวกของเกียร์แปดดาวเนี่ยคือ ranger ตัวนั้นๆต้องมี skill นั้นๆก่อนมันถึงจะไปบวกค่าได้ถ้าสมมติไม่มีก็คือไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเลยเทียบเคียงกับเกียร์เจ็ดดาวแค่นั้นเองนะครับ โอ้โหอ่ะขอเกียร์กบเกียร์กบก็มาก็คือเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไอ ดี สองนะครับอ่ะเปิดจน ruby หมดเกลี้ยงแล้วก็เปิดหา Ranger นะครับอยากได้ได้หมดนะอ่าบุดด้าก็ได้แจ็คก็ได้ครับเอามา combo รอบสังหารกับม็อบนั่นเองอ่ามาคู่ก็ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวว่าเพิ่ม rate ของตัวแจ็คใช่ไหมเอาแจ็คมาแล้วกัน อ่ะมาจัดมาลุ้นกันครับ อ่าเดี๋ยวตั๋วกาชายี่สิบใบจากกิจกรรมโคโรโบเนี่ยจะไปแจกวันที่ยี่สิบสี่อ่าฉะนั้นเนี่ยยังมีตั๋ว support อีกนะสำหรับคนที่อยากได้ Ranger รอบนี้จริงๆนะครับ อ่าบางคนแบบไม่มีทุนแล้วนะ ก็ต้องลุ้นนะครับ ตั๋วแจกฟรีนะครับ อ่ะมาสุดท้าย ไอ ดี สองใจคอมันจะเกลือได้ขนาดนั้นเลยเหรอถ้าไม่ได้ผมก็อาจจะข้ามมานะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยอ่าเมื่อคืนอ่ะได้คุยกันไปแล้วใน stream ครับก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นรอบของมืดอ่านะครับถ้าตามแบบว่าที่เราคาดการณ์นะคาดการณ์ว่าของเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเป็นรอบของมืดซึ่งพอเป็นมืดปุ๊บเนี่ยพวกตัวประเภทครบเครื่องเนี่ยที่มี damage เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยทะลุเท่าไหร่เออจะมีโผล่ทะลุมาไหมเพราะว่าหลังๆเริ่มแล้วนะอันนี้ไม่นับตัว เอ็น เอฟ ที นะครับคือตัวมืดเนี่ยหลังๆเริ่มจะเป็น damage ทะลุโผล่มาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีสักวันหนึ่งไหมที่ธาตุมืดจะเป็นตัว damage ทะลุโหดๆอ่าเดี๋ยวเดือนหน้ารอลุ้นกันนะครับเป็นตัวภาคพื้นนะเพราะว่าตัวบินนะครับจะเป็นธันวาอ่านะครับแสงมืดตัวบินจะเป็นธันวาครับแสงมืดการบินจะเป็นมกรานะซึ่งเดือนหน้าคิดว่าน่าจะเป็นธีมฮาโลวีนอ่าแล้วธีมฮาโลวีนอย่าลืมนะตัวที่เคยโหดไปแล้วก็คือเจสสิก้าแสงนั่นเองครับส่วนตัวเก่าทำเป็นเก้าดาวอ่าผู้พัฒนาเขาบอกว่า จะมีแค่แสงมืดเท่านั้นอ่านะครับแล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็ทำให้เห็นเมื่อนั้นไม่มีกำหนดการบอกเลยนะครับแต่ว่ายังอยู่ใน plan นะอ่านะครับก็อ่ะใครรอลุ้นนะตัวเก่าทำเป็นเก้าดาวแสงมืดนะครับเพราะว่าตัวปกติก็อย่างที่เล่าให้ฟังใน stream เมื่อวานไปแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นคิวเอามาทำเป็นพวก เอ็น เอฟ ที ซะมากกว่านะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สามอ่า ไอ ดี สามนี่ได้เกียร์นะครับ เกียร์ผมไม่ใส่ตัวอะไรเนี่ยเออเกียร์เนี่ยผมได้นะอ่าเอามาใส่กับตัวไกรทองนะครับ เปิดได้เกียร์ไปกี่ชิ้นเนี่ยรอบนี้ เปิดได้ไปชิ้นเดียว อ่ะเปิด Ranger ดีกว่า ruby ขอกักกักเอาไว้บ้างอ่ะเผื่อเดือนหน้า มีอะไรน่าสนใจนะ จะได้เอาไปเปิดนะครับอ่ะไอดีนี้ก็อยากได้ Ranger นะอยากได้แจ็คเหมือนกันครับ อ่าอยากได้ damage โหดๆครับไปร่วมใช้กับบากิอ่าซึ่งไอดีนี้บากิเก้าดาว max ก็ถือว่าใช้ดีนะอ่าแต่ว่าไอดีนี้เนี่ย อ่าถ้าเล่นปกติมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยแหละเพชรสองเพชรหนึ่งนะครับยังไม่ได้ดันนะก็อยากได้ตัวโหดๆอ่าเกียร์เริ่มจะดีแล้วอยากได้ตัวโหดๆมาเสริม combo อยากได้ทาง combo ชัดๆนะเออจะได้ขึ้นไปเล่นแบบ master สามแบบสบายๆหน่อยไอดีนี้ยังถือว่าขึ้น master สามยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะว่าจะเล่นน้อยนะครับถ้าเล่นเยอะผมว่าก็พอได้อยู่นะอ่ะรอบสุดท้ายไม่ได้ไม่เอา เก็บกั๊กเอาไว้บ้างครับเพราะว่าเดือนหน้าอย่างที่บอกรอบมืดใหม่อาจจะเป็น Ranger ทิศทางไหนไม่รู้ครับแต่ได้มาผมปั้น max เนี่ยโหดขึ้นแน่นอน อ่าเพราะว่า Ranger ของตัวเกมนะต้องขายนิดนึงโอ้ ไอ ดี สามไม่มาครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สี่นะครับ ไอ ดี สี่ยังไม่ได้เลยเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะ Ranger ก็อยากได้ combo กับม็อบนั่นเองอ่า combo รอบสังหารนี่ผมว่ามันโหดอยู่เหมือนกันนะอ่านะครับ ไอ ดี สิบอ่าเพิ่งรีวิวไปนะครับได้รอบสังหารมาสามตัวแล้วนะอ่าจากรอบ collabo ม็อบสองตัวจานเลเกนกับม็อบนะครับรอบนี้ก็แจ็คปั้น max หมดแล้วนะครับอ่าค่อยๆพัฒนาทีมกันไปนะ เล่นกันยาวๆนะครับอัพเปิดสามรอบพอ เหมือนกันครับ ไอ ดี นี้ต้องการตัว โหดๆอ่ะมายกระดับทีม มันไม่มีตัวทางถึกๆนะมีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเหมือนทีมมันยังดูเปราะๆไปนิดนึงนะ ไอ ดี สี่ของผมเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยเจมโมสัตมาบ่อยเหลือเกิน ตัวไม่ดีนะครับได้มานี่คือย่อยเอาคริสตัลได้เลยเออนะครับอาการเปิด Ranger ตัวที่ไม่ต้องการนะที่เป็นแปดดาวนะครับก็เบื้องต้นอาจจะสะสมนะเป็นอ่า super master เอาห้า ruby ก่อนนะครับแล้วก็ก็ย่อยทิ้งอ่ะไม่มาเลยอ่ะโอ้วันนี้สูตรไม่ทำงานอ่ะเปิดเกียร์ดีกว่าครับ ไอ ดี นี้มีโดนแน่นอนอยู่สองชิ้นได้เพิ่มก็ดีครับอ่าโดยเฉพาะขวานอ่ะขวานเป็นเกียร์โดนแน่นอนของธาตุไม้อ่ะมาซะหน่อยเถอะ สูตรวันนี้จะออกซัก ไอ ดี ไหม เสื้อ กระทาเมื่อก่อนชิ้นนี้ดีมากครับเดี๋ยวนี้โอ้โหเกียร์มันแบบพัฒนาโอ้โหกอบบี้วางน่าเกลียดมาก เดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ย โอ้โหดูครับ น่าเกลียดเหลือเกิน ไอ ดี ห้านะครับ ไอ ดี ห้าผมได้ชากาดแล้วนะครับอยากได้แจ็คมาเพิ่มเติมและก็เกียร์ครับอ่ะเกียร์เน้นนิดนึงครับ ไอ ดี นี้ยังไม่เคยมีโดนแน่นอนเลยนะครับ อ่ะเปิดกันสักสิบห้าใบพอ อ่า ไอ ดี นี้ได้ชากามาก็โอเคนะคือมันก็ช่วยในทาง damage ได้ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าเกียร์อ่ะแต่ว่าผมมีอัปเกรดธาตุครับมันก็เลยตีค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะ อ่ะสามรอบพอครับเหมือนกันครับเดือนหน้า ต้องการแสงมืดมายกระดับทีมครับอ่าเพราะว่าไอดีรองผมเนี่ยไม่ได้เติมก็จริงแต่ว่าเล่นนานครับกบมันก็จะมีเยอะอ่าแล้วพอความเกลือมันเยอะมากเนี่ยก็ได้นะครับ <laughs> ได้กบตุนเอาไว้เพียบนะครับ อ่ะจะมาไหม เนี่ยอย่าง ไอ ดี เนี้ยเป็นสายฟรีนะก็ไม่เติมไม่เติมเลยเลยฟรีก็คือฟรีจริงเพราะว่า ไอ ดี หลักเติมไปแล้วไง ไอ ดีรองก็ไม่รู้จะเติมทำไมนะคือโอ้โหไอตัวนี้ไม่แล้วอ่ะ นี่ทำเรม พี ร้อยสายฟรีทำได้ แต่ว่าเล่นนานนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยเล่นกันแป๊บเดียวทำ พี ร้อยนะครับ คือกบมันต้องล้นคลังมากจริงๆอ่ะเออซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไอ ดี นี้ กบก็น่าจะยังเอาน่าจะไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเปิดได้ตัวอ่าบุดด้าล่าสุดอ่ะเหลือสิบแปดตัวละจากการทำ พี ร้อยอ่ะส่วนกบม่วงล่ะ อันนี้คือพวกหอคอยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ เอออย่างเงี้ยเดือนหน้าก็จะไปลุ้นครับ แสงมืดใหม่อ่ะเกียร์บ้างครับ ขอเถอะนะ ยกมือท่วมหัว ขอขวานมาจำหัวสักหนึ่งดอก โอ้โห อยากได้โดนแน่นอนมากๆ ไอ ดี นี้ ยังเป็น ไอ ดี ที่ยังไม่ได้สัมผัสนะ โดนแน่นอนของผมมีอยู่สอง ไอ ดี เท่านั้น ที่ยังไม่มีโดนแน่นอนครับ ก็คือสองกับห้านี่แหละ นอกนั้นเขาได้ไปหมดแล้วอ่ะ เออ ไอ ดี เก้าได้สองชิ้นไปแล้ว เออ มี ไอ ดี สิบ ไอ ดี สิบ ก็ยังไม่มีโดนแน่นอน อ่ะ มีอยู่สาม ไอ ดี นะ เดี๋ยวต้องรอดูครับว่า ไอ ดี ไหนจะได้โดนแน่นอน ก่อนใครเพื่อน โอ้โห ไอ ดี ห้า นี่ ดวงมีแต่ Ranger อย่างเดียวเลย เอาจริงๆนะ เนี่ยครับ ตามนี้เลยจริงๆ โอ้โห เละเทะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี หก อ่า สุดท้ายนะครับ ไอ ดี หก มีโดนแน่นอนอยู่แล้ว นี่ม็อบนะครับ เหมาไปนะครับ แล้วก็บากิ อ่ะ มีโดนแน่นอนอยู่ สองชิ้นครับ อยากได้เพิ่ม ส่วน Ranger ยังเปิดไม่ได้เลย อ่า ถ้าเลือกได้ เออไม่รู้ อ่ะ เปิดสองรอบพอ ไอ ดี นี้ผมได้เฮอร์คิวลิสไปแล้ว เดี๋ยวรีวิวพรุ่งนี้นะ อ่านะครับ เดี๋ยวเฮอร์คิวลิสรีวิวพรุ่งนี้ครับ คือด้วย ไอ ดี นี้เนี่ย Ranger แบบแน่นๆอยู่เหมือนกัน เออเฮอร์คิวลิสก็เลยไม่มีตำแหน่งลงทั้งๆที่มันใช้ดีนะ ผมทดสอบใช้แล้วแบบเฮ้ยดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ อ่าสำหรับบาง ไอ ดี เนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะครับ อ่ะสองรอบพอเดือนหน้าก็ หาแสงมืดใหม่ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นมืดแหละ แต่ทิศทางยังไม่รู้เลยครับ จะเป็นทางไหน อ่ะเดี๋ยวได้มาต้องโหด มาแจ็คมา โอ้โหอาสูตรสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมเข้าเกมมาเป็นศิวะอัลตร้า เออครับสามสูตรเนี้ยผมมักจะเปิดได้นะ ไม่ Ranger ก็เกียร์นะ ก็คือซีโร่ฟุคุไฮเปอร์ศิวะอัลตร้า แล้วก็เฮอร์คิวลิสอัลตร้าอ่ะมาได้เรียบร้อย โอเค อ่ะได้ Ranger มา อ่ะเดี๋ยวขอดูกบนิดนึง อ่ะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่มักจะเปิดได้เยอะเนี่ยเฮอร์คิวลิสก็เพิ่งนะ เพิ่งทำไปนะครับ อ่ะสามสิบเจ็ดตัวสบายๆ ส่วนเดือนหน้า กบม่วงสี่สิบสี่ โอ้เพียบเลย อ่ะเปิดเกียร์ครับ ขอได้เกียร์เพิ่มเติม อ่ะมีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่ได้เปิดกบบ้างไหม ไม่ค่อยได้เปิดนะ น้อยมากครับ ยกเว้นนะ ยกเว้นว่าแบบเฮ้ยต้องการ อ่าอาจจะต้องการกบเก้าดาวตัวเดียวอ่ะเช่นบางตัวเป็นบวกสามไปแล้วอย่างเงี้ยก็เปิดอย่าง ไอ ดี นะมีเปิดไปแล้ว แล้วก็มีเปิดด้วยกบเก้าดาวไป ไอตัวม็อบผมก็เลยเป็นเก้าดาว max นะ เออไม่งั้นก็คาคาอยู่ที่บวกสามนะครับ คือต้องมีแบ่งต้องมีตัดสินใจแบ่งเปิดบ้างว่าแบบเฮ้ยเกียร์ไม่เอาเว้ยเกียร์รอบนี้อาจจะแบบดวงไม่ถึง หรือเกียร์อาจจะแบบไม่มีโดนแน่นอนอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะแบบว่าตัดสินใจไปเลยว่าเฮ้ยไปเปิดกบ เพราะว่าเปิดกบมันคือได้นะอ่าเปิดกบคือได้ครับ แต่ถ้าเกิดเปิดเกียร์เนี่ยมันมีโอกาสได้ห้าดาวหกดาวที่มันใช้ไม่ได้เลยไงเออฉะนั้นก็ต้องวัดใจกันนิดนึงนะครับอ่ะโอเค วันนี้ถือว่าสำเร็จที่ ไอ ดี นี้อ่ะได้แจ็คมาเพิ่มเติม เอา Ranger ตัวไหนออกอ่ะเอาตัวเอาตัวบินออกหรือไม่ก็แบบว่าคัดสรรไปเลยอ่ะเอาตัวกันบินแบบไม่ใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ ดี ผมเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยใช้ตัวกันบินแล้วคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคืออยากเล่นตัวภาคพื้นมากกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บินอ่ะบินบินไปนะครับแล้วก็เราปั้นภาคพื้นให้มันโหดๆอ่ะแล้วก็วัดใจกันระหว่างตัวบินกับไม่มีตัวกันบินนะครับอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับถ้า ruby หมดตัวกาชาหมดแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับอ่ะบริการพิเศษต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะเพราะว่าเติมถูกมีแค่ iOS นะครับอาจารย์เนี่ย Android ไปเติมด้วย iOS อ่ะเติม ruby ล้วนๆเติมเยอะลดเยอะนะให้ลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์อ่ะลุงกำลังดวงดีนะอ่ะไปเติมนะครับแล้วก็ให้ลุงเปิดได้เลยนะครับส่วนแพ็กเกจต่างๆอันนี้นะครับเราสามารถที่จะเติมแล้วก็กดรับได้เองมีแค่ ruby ที่ฝากลุงกดรับ ruby เอาไว้ให้ก็ได้นะครับส่วนแพ็กเกจใหม่ล่าสุดอ่ะก็คือแพ็กตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวนะอ่ะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทร้านลุงลดเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทอ่ะใครสนใจนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนความสามารถเก้าดาวแบบได้ Ranger อ่ะทำเป็นเก้าดาวและได้ความสามารถเก้าดาวที่ไอ้มันอาจจะยังไม่โหดมากนักคือบางตัวต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดได้ความสามารถเก้าดาวที่มันดีครับบอกเลยว่ายกระดับทีมได้ชัดเจนมากจริงอ่านะครับแต่ว่าการรีหาบางคนก็โชคดีบางคนก็โชคไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะอาจารย์แพ็กเกจนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆไปเติมกันที่ร้านลุงได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมอ่ะรีบไปจัดกันได้เลยที่ร้านลุงนะแล้วขอให้เปิดได้กันนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ